นี่ของป้าก็มีเยอะแยะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห
วันนี้เป็นกวางเรนเดียร์
แต่ว่าป๊าห้ามห้ามแย่งเลของน้อง
ซื้อมาว่า ซื้อมาจะไปใส่ที่วิไลแต่ว่าเขางดงดกิจกรรมงดกิจกรรมวันคริสต์มาสแล้วเลยมาใส่ที่บ้านแทน
เอาสิ
โควิดเป็นไอ้โควิดเออโควิดเป็นเหตุ
แม่วันนี้วันวันยี่สิบเอ็ดวันวันคิดว่าวันยี่สิบห้า
ก็ที่โรงเรียนเขางดน่ะ โอ้ย นี่มากินกาแฟเอสพัทคอฟฟี่แก้วที่สองกันเมื่อเช้าไม่ได้เมื่อเช้าไม่ได้ไลฟ์สดอุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษ เมื่อเช้าไม่ได้ไลฟ์สดเพราะว่าลูกค้าทักมาแต่เช้าเลยหกโมงกว่าเกือบเกือบหกโมงครึ่งเนาะเราก็เตรียมตัวที่จะไปใส่บาตรเห็นลูกค้ามาวิบาตรไม่ใส่แล้วไปส่งคุณลูกค้าก่อนกาแฟสองกล่อง เลิศ ห้าร้อยหกสิบบาทเลิศ สามีบอกว่าเบื่อ มีเมียเป็นแบบนี้ ต้องทำใจโอ้หมดถุง เจ๊ก็ไลฟ์สดอ้าวเหรอชนกันใช่ไหมเออไม่ได้ดูปุ้ยไม่ได้ดูว่าพี่พรไลฟ์ หมดถุงแล้วนะคะทุกคนนี่เกินหนึ่งเกินหนึ่งช้อนอีกแต่ว่ามันยังเหลืออยู่เดี๋ยวคืนนี้เอามาพอกหน้าเออเอามาพอกหน้าดีกว่านะคะพอกหน้าฟินฟินพอกแล้วนอกจากจะกินแล้ว ผิวสวยเรายังมาพอกหน้าได้ด้วยนะคะทุกคนเห็นไหมว่า พลังล้นเหลือขนาดไหน พลังสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณลินเนาะชื่อคุณลินใช่ไหมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลินโอ้ยังอุตส่าห์เสียสละมาดูปุ้ยไลฟ์เนาะ นี่นี่นี่ทุกคนเรามีหลักฐานสามซองสี่ซองเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะแกะซองที่ห้าเห็นไหมเรากินจริงอะไรจริงนะคะเรากิน หอมอะเรากินจริงอะไรจริง ไว้หนึ่งโดนขังบ้านไว้หนึ่งโดนขัง <laughs> อยู่บ้านคนเดียวสมน้ำหน้าหนึ่ง พี่ฝนขัง นี่ กาแฟ คอลลาเจนดีๆนะคะที่ ตอบโจทย์ผิวนะคะสำหรับผู้หญิงคนเราสำหรับผู้ชายก็ได้ใครก็ได้เด็กก็ได้กินได้หมดแหละนะคะแต่ถ้า จะกินคอลลาเจนเนาะต้องแบบ สิบสองสิบสามปีขึ้นไปปะเด็กสิบสามเนาะเด็กสิบสามปีขึ้นไปเนาะถึงจะกินคอลลาเจนได้ตอนนี้เขายังมีคอลลาเจนในร่างกายอยู่ หอมมากหอมธัญพืช หอมธัญพืชอ่อนๆนิดๆละมุนละม่อมกรุบๆใช่ไหมน้อง น้องไม่สนใจแม่เลยหากาแฟอยู่นี่ วันนี้โบต้าพีหมดค่ะกาแฟหมดค่ะสั่งพี่ฝนไปอย่างละยี่สิบ อย่างละอย่างละยี่สิบอ่าหนีเที่ยวไปเลยมีรถเหรอ นะคะ <laughs> อย่างละยี่สิบนะคะก็พรุ่งนี้ไปส่งที่ปากเกร็ดตอนแรกจะส่งวันนี้แหละแต่ว่ามันหมดแล้วอะมันไม่มีรอพี่ฝนมาส่งตอนมืดๆนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่งให้ปากเกร็ดหนึ่งซองนะคะแล้วก็พรุ่งนี้ที่ด่านช้างหนึ่งซองที่ท่าม่วงหนึ่งซองเฮ้ยเลิศ ออกสามซองแล้วว่าเลิศเลิศสแมนแตนมากนะคะตัวเองก็จะหมด ใครยังไม่ได้กินกำลังไปส่งโอเค เอาออกจากเปิ้ลแล้วเหรอหนึ่งออกจากเปิ้ลแล้วเหรอ หนาวอะลมแรงแรงวันนี้เป็นกวางเรนเดียร์นะคะเขายาวมาก เป็นกวางใส่ที่โรงเรียนไม่ได้ก็มาใส่ที่บ้านนี่แหละนะคะที่โรงเรียนเขางดจัดกิจกรรมก็ ใส่ที่โรงใส่ที่บ้านนี่แหละ เขาสูงมากนะคะ กาแฟอะไรกินแล้วไม่มีหน้าท้องกินแล้ว เอลยี่สิบสาม กินแล้ว เอล เอส เสียงซาวเสียงซาว
ได้ค่ะไปแล้วนะคะไปแล้ว
กรรไกรอะลูกกรรไกร ใช้ลูกให้หยิบกรรไกรนะวิ่งแวบเป็นเนี่ย ใช้ง่ายลูกใช้ง่าย ลูกใช้ง่ายมากนะคะ พี่ไปไหนอะลูก เมื่อเช้าไม่ได้ไลฟ์สดนะคะรีบรีบไปส่งกาแฟสองกล่องลูกค้าที่โตโลโปตี้พูดถูกไหมโตโลใช่ไหมโตโลโปตี้นะคะสองกล่องแล้วก็กลับมารับลูกไปโรงเรียนแล้วก็ไปกินคอลลาเจน กินโบต้าพีที่โรงเรียนนะคะก็ไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะคะไม่ได้แบบว่า มาแนะนำ วิธีดีๆกินดีๆกินอะไรก็กินข้าวห้ามื้อสี่มื้อสิบมื้อ ก็เอวลดได้นะคะหุ่นดีได้นะเออทุกคน นี่วันนี้สั่งพี่ฝนไปนะสั่งพี่ฝนไปนะอย่างละยี่สิบอย่างละยี่สิบนะคะทุกคน นี่นี่ ช่วงนี้นะหน้าหนาวนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคนที่แบบว่าอากาศหนาวอ่ะคนที่เป็นภูมิแพ้อะเวลาอากาศอย่างเงี้ยอากาศเย็นอย่างเงี้ยมันจะมีน้ำมูกไหลแล้วก็ผื่นแดงๆขึ้นนะคะแล้วก็เราอ่ะต้องแบบหาผ้าพันคอคนก็จะไอด้วยหน้าหนาวมากๆก็ก็จะไอใช่ไหมโอ้ยช่วงนี้กำลังแต่งตัวสวยเลยนะคะเป็นแฟชั่นมากๆเลยที่ว่าหน้าหนาวผู้หญิงเขาจะ มีหมวกมีอะไรนะที่ปิดหูแล้วก็ มีถุงมือมีผ้าพันคอสวยๆนะคะ แฟชั่นตอนนี้กับตอนนี้กำลังแฟชั่นจ๋าเลยนะ
เมืองกาญสั่งปิดแล้ว
อะไรปิดอะไร
สถานบันเทิงแล้วก็งานรื่นเริง
อ้าวทำไมเมืองกาญเมืองกาญเขาไม่มีคนไม่ใช่เหรอมีปะ
ไม่รู้
มัน
เนี่ย พวกก๊อปคำส่งคำสั่งมาให้กู
บางการสั่งปิดสถานบันเทิงแล้วนะคะทุกคน โควิด โควิดไม่น่ารักเลย ขาดรายได้ <laughs> ใครที่มีแบบว่างาน มงคลสมรสนี่สงสัยจะได้เลื่อนอีกแล้วมั้ง เลื่อนไปแล้วรอบหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็สงสัยจะได้เลื่อนอีกรอบหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ เราบุคคลธรรมดาเราสามารถ กินตัวนี้นะคะ ต้านโควิดได้ ต้าน หวัดได้ ทำไมถึงตัวนี้ถึงต้านได้เพราะอะไร เพราะร่างกายเราแข็งแรง มีโปรตีนที่ ที่ยังไงล่ะ สมบูรณ์แบบที่พอดี ที่ร่างกายเราพอดี ต้องการโปรตีนที่มันพอดีต่อวันน่ะ เมื่อร่างกายเราแข็งแรงใช่ไหม เราก็ การเป็นหวัด การเป็นเชื้อโรค การเป็นไวรัสที่จะเข้ามาหาเราอะ มันก็มีโอกาสน้อยมากอะค่ะ น้อยมากๆที่ที่เขาจะเข้ามาหาเรานะ ในเมื่ออ่าเราสุขภาพร่างกายเราแข็งแรงแล้วอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย ตัวเนี้ยนะคะ ดีมากๆเลย สอง สองตัวเนี้ย ใครที่กังวลเรื่องว่า อ่า เราจะเป็นโควิดไหม เราจะติดไหม อะไรอย่างเงี้ย เราก็ติดยังวะ ติดยังวะ <coughs> ไอนิด ไอหน่อย เป็นไข้นิด ตัวร้อนหน่อย ติดยังวะ เออ กังวลมาก นะคะ จะเป็นโรคประสาทก็เพราะโควิดนี่แหละคนเราอะ เออ เห็นเขาบ่นกันเยอะเหมือนกันเนาะ อ่า ทีเนี้ย จริงๆนะ ตัวนี้ช่วยได้นะคะ เนี่ย ลูกชายอะ ลูกชายจะ ถ้าอากาศ อากาศแบบเนี้ย เขาจะเลือดกำเดาไหลนะ ลูกชายปุ้ยอะ ถ้าอากาศแบบเนี้ย แบบเย็นๆอย่างเงี้ย เขาจะเลือดกำเดาไหลโดยไม่ ไม่มีสาเหตุอะ อยู่ดีมันก็ไหลมา แต่ตั้งแต่ให้กินตัวนี้ไปอะ เออ ตอนนี้ ตอนนี้ไม่มีเลือดกำเดาไหลเลยอะ ดีนะคะ เออ แปลกนะ มัน เขา เขาจะทำมา เหมือน เหมือนมันจะมีสาเหตุ คือ คือร่างกายเราอะ มัน มันก็จะเป็นนู่นเป็นนี่โดยไม่มีสาเหตุใช่ไหม แล้วพอปุ้ยให้กินเนี่ย ให้คนใกล้ตัวกินไปเนี่ย สิ่งที่เขาเป็น เป็นต่างๆอะ ไม่ว่าจะเป็นเลือดกำเดาไหลเอง ไม่มีสาเหตุเนาะ เป็น อ่า ปวดหัวเข่า ปวดท้อง ปวดหลัง เป็นสายตา เป็นไมเกรน เออ เขาจะหายไปเองโดยปริยายนะคะ มันก็มีมาเรื่อยๆอะ ที่เราแบบว่า เออ กินโปรตีนแล้วมันดีนะ เป็นโรคนู้นโรคนี้แล้วมันดีขึ้น มันหายขึ้น อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็จะมีเคสเรื่อยๆมาให้เรา ไม่ว่าจะเป็น อ่า เลือดจางนะ เลือดจางแล้วก็ทาลัสซีเมีย ไทรอยด์เป็นพิษนะคะ แล้วถ้าคนที่ซื้อไปกินแล้วประจำเดือนมาไม่ปกติอ่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่ต้องตกใจนะ
เอ้ย
แต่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 บอกว่าไอ้
อืม
อืม
อร่อยหอมมากๆนะคะ กินก่อนที่จะกินข้าวนะคะ ก่อนที่จะไปกินออกกับ เอ้ย ก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายเราก็กินตัวนี้ก่อน
ไปโย
นะคะ อ่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าไปช่วยในการที่มันจะลีนไขมันให้เรานะคะ จะลีนไขมันลีนคาร์โบไฮเดรตให้เรานะคะ เขาช่วยให้หุ่นดีมากๆ ช่วยเพิ่มพลังให้เราไม่อ่อนเพลียนะ ซึ่งปกติบางทีตอนบ่ายๆอ่ะเราไปกินผงชูรส กินอาหารที่มีรสจัด กินอาหารที่มีผงชูรสเราก็จะง่วงมากๆนะคะ ถ้าเราง่วงมากๆเนี่ยเกิดจากการเรากินผงชูรสเยอะนะคะ เราก็ได้ตัวเนี้ยช่วยเสริม ช่วยเพิ่มพลังให้เรา เพิ่มเติมให้เรานะคะ เราจะไปแอบงีบก็ไม่ได้เนาะทำงาน <laughs> อันนี้เป็นแก้วที่สอง กลับมากินที่บ้าน เดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องกินข้าวเย็นกับลูกอีก แล้วก็ จัดตัวนี้ไปก่อน
มีน้ำอะไรอร่อยอร่อยที่มีสองอันเอามาให้เราด้วยนะ
บางคนก็จะกินสองแก้ว สามแก้วต่อวันนะคะ ซึ่งเฮีย เฮียแฟน แฟน แฟนบอสปุ๋ยอ่ะ ก็จะกินแปดแก้วนะคะ มีทุกคน คนถามว่า เออ มันกินได้เยอะเท่าไหร่ มันจะไปทำกดประสาทให้เราไหม แบบเรานอนไม่หลับอะไรเงี้ย ไม่ใช่เลยนะคะ เนี่ยลูกปุ้ยยังกินได้เลยนะคะ กินแล้วก็นอนปกติไม่มาแบบตาค้าง ไม่ตาแข็งเหมือนเรากินกาแฟทั่วไปนะ เพราะว่ามีแค่สี่สิบห้าแคลอรี่ กินแล้วมันไม่สะสม มัน มันไม่เป็นไขมันทานด้วยแหละนะคะ มันดีมากๆ คนที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วทานได้ เป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือดทานได้นะคะ อ่า นอกจากที่จะทำให้เราหุ่นดีแล้ว มันก็ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นด้วย ดีขึ้นจริงๆนะคะ มีหลายเคสมากๆ อ่า ตอนนี้อย่างสาวๆอ่ะ จะเป็น ใกล้เป็นประจำเดือนใช่ไหม ก็จะแบบทานโปรตีนได้ไหม ทำไมทานโปรตีนแล้วกินเก่งจังเลย ตัวบวมมากเลย ตัวบวมเพราะเกิดจากทานโปรตีนใช่ไหม ไม่ใช่ ตัวบวมเนี่ยเกิดจากอาการของผู้หญิงที่เขาจะเป็นเมน เขาจะแบบ เขาเรียกอะไรไม่ เป็น เป็นภาษาแพทย์อะ เออ ปุ้ยก็เรียกไม่ถูก ว่าหมดซอง <laughs> หมดแล้วทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเปิดซองใหม่ หมด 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 หมดอีหลี เอ้ย หมดจริงๆ นะคะ ก็ การที่ว่าผู้หญิงตัวบวมอะนะคะ มันเป็นเรื่องปกติเลย เป็นเรื่องที่ดีแล้วที่นายแพทย์เปี่ยมโชคท่านบอกว่า บอกว่าดีนะคะ เป็นเรื่องที่ดีที่ว่าผู้หญิงจะเป็นเมนอะตัวบวม อืม แล้วทีนี้ เราอะไปเข้าใจผิดว่าเวลาเราเป็นเมนแล้วเรา โหยของหวาน เราก็จะจัดของหวานกินแล้วแบบ ชื่นใจอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะคะ การที่เราเพลียจากการที่เราเสียเลือดประจำเดือนไปอะ เราขาดโปรตีนนะคะ เรากินไปเลยสองแคปสามแคปอย่างเงี้ย เอ่อ ถ้า ถ้าจะให้ ให้โปรตีนที่ว่าพอดีต่อร่างกายเราอะ คนที่หนัก อ่า ยังไง เขาเรียก สิบ สิบกิโล เขา เขาให้ประมาณว่า สิบกิโลต่อหนึ่งแคป อย่างปุ้ยอะ ห้าสิบสี่ ปุ้ยก็ต้องกินห้าแคป ห้าแคปขึ้นไปนะคะ มันจะไม่มีผลต่อไตเลยนะคะ มันไม่มีผลเลย เพราะว่ามันเป็นโปรตีนจากถั่ว มันไม่มี มันไม่ใช่โปรตีนจากสัตว์นะคะ คือยังไงล่ะ เขาทำงานให้ เขาสกัดอะสกัดมาแบบว่าเป็น อ่า กรดอะมิโนสิบแปดชนิด เวลาเข้าไปในร่างกายเลยเราอะกินกินน้ำตามนะคะ เขาทำงานให้เราเลย เขาจะแตก แตกตัวแล้วก็ทำงานให้เราเลยนะคะ เขาจะไปทำงาน เขาจะไปสร้างกล้ามเนื้อให้เรา เขาจะเปลี่ยนจากไขมันเลวเป็นไขมันดี คือไง ไขมันที่มันสะสมในร่างกายอะนะคะ ยิ่งพุงพุงหมาน้อยของเราอะมันจะลดยาก ลดยากแต่ลดง่ายนะคะ เรามีตัวช่วย บางคนก็จะพูดว่าหูลดยากอะเราขี้เกียจออกกำลังกาย เราไม่มีเวลาออกกำลังกายอะอย่างปุ้ยก็ไม่มีเวลาออกนะ เพียงแต่ว่าเราเราก็จะมีท่านู้นท่านี้ อย่างใน YouTube ใน TikTok ก็จะมีทำแค่ท่านี้ แค่แบบเราไม่ต้องไปฟิตเนสอะแค่ท่านี้สิบห้านาทีอยู่บ้าน เออ เชื่อไหมว่ามันลดได้อะ ปุ้ยอะ ตอนแรกอะเอวยี่สิบเจ็ดใช่ไหม แล้วปุ้ยก็บ้าออกกำลังกายมากจนเอวยี่สิบสอง พอเอวยี่สิบสองปุ๊บมันก็จะมีเหตุการณ์นู้นเหตุการณ์นี้ที่ว่าไม่ได้ให้ออกออกกำลังกาย มันก็เพิ่มมาเอวยี่สิบสี่แต่น้ำหนักเท่าเดิมนะ แต่ด้วยความที่เราไม่ได้ออกกำลังกายไง เอวมันก็เลยเพิ่มขึ้นเป็นยี่สิบสี่ แล้วทีนี้ก็ไปลองทำท่าที่ว่า เออ สิบห้านาที สิบนาที ง่ายๆ สิบ เอ้ย สิบท่าง่ายๆ สิบห้านาทีสำหรับร่องสิบเอ็ด เอล เอส เออ ปุ้ยทำสองวันน่ะ ทำสองวันทำแค่ก่อนนอนด้วยนะ ไม่ได้ทำเช้านะ มันยังลดไปโลหนึ่งเลยอะเอ้ย ลดไปโลอะไร ลดไปหนึ่งนิ้ว เหลือยี่สิบสามอะ แล้วเมื่อวาน เมื่อวาน แล้วก็เว้นไปวันหนึ่ง แล้วก็ทำเมื่อวานนะคะ วันนี้จะได้ทำหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่าเรายังไม่ซักผ้ารีดผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มี ก็จะมีงานบ้าน ให้เราทำอีก ไม่รู้ว่าจะได้ออกกำลังกายหรือเปล่า เดี๋ยว หกโมงแล้ว เดี๋ยวจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ กินเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไปกินข้าว พาลูกไปกินข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ มีความสุขกับปีใหม่กันนะคะ มีความสุขกับโบเตอร์พี <laughs> ถ้าอยากมีความสุขมากกว่านี้ต้องมาสั่งโบเตอร์พีไปกินนะ อืม มันจะไปก็ไม่ได้ไป นัดรับได้ที่วิทยาลัยการอาชีพอู่ทอง บ้านใหม่ดอนคา ตลาดอู่ทองนะคะ ละแวกใกล้เคียงเลย แล้วก็ที่ปากเกร็ด อืม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย